จำปานี้ โอ้ยนอใจพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองถิ่นพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญผู้ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกถึง6 ทุ่มเช้ามันหุ่มตุ้มกันน้องพี่18นี้ย่อนี่65นั่นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใช่ฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปันใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเลื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้าย
น้องน้ำมนต์ก็รำเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับผม
นางรำชุดต่อไปเตรียมตัวนะคะ
ตอนนี้ ซ้อมรำนะคะ
แม่ออฟพี่มนต์แล้วก็ยายฮันนี่นะคะสามท่านนะคะ
ประกาศแล้วนะครับกองอำนวยการนะครับ
เพราะว่ามันลืมตอนหมุน ซ้อมรำกันนะคะ นะคะกำลังเตรียมไหว้อีกแล้วนะคะพ่อ มีการรำสามคนนะ
ลุงให้ หนึ่ง ป้าไทยบ้านจ่ายค่า20 บาท
นี่นะคะองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะ
ไม่มีไม่มีเลยไม่มีมีแต่แบงค์ มีแต่แบงค์ไหมแต่ให้ที
มันจะมีงานรำอีกนะคะสามคนนะ
เอาไปทอนให้ผม ทำเสร็จเลยจะได้มาร้อยพวงมาลัย เอาทอนผิดบ่นี่ ทอนผิดเอาไปไหน อะไรขายก็ต้มมัดละ20แล้วก็รวยสร้างตึกบ่ เดี๋ยวจะไปบอกลุง ป้าไทยบ้านทำ อันละ20
วันนี้มื้อนี้วันเสาร์คนที่หลายเนาะ ยังไม่วันล่าได้
หักคืนจ้า
กำลังไหว้นะคะของน้องน้องมนต์นะคะ
คืนไปกี่บาทแล้วหักคืนจ้า
FC ตอนนี้กำลังไหว้ ขอพรให้ FC อันนั้นเท่าใดอยู่บ่ เงินอยู่บัญชีนะโอนให้เมื่อเนี่ยก็ยังไปเท่า
ได้อยู่ ถือไว้ โอ้ยโทรศัพท์มันแบตเบิด เห็นบอกกับกลุ่มเอสอยู่ เท่านี้สะ
เงินอยู่นี่มันมีได้ มันมี5,000
เอากันเบิดนี่
กันเดียวเงินสดเถอะ
นี่ นี่ มันมีได้ผลเกิดขึ้นนี่มันก็เบิดเบิดเป็นแนวนี้เนาะ
ยังคือหนูน่ะ กำลังไหว้ขอพร
ไม่เอารวม
อธิษฐานจิตเอานะคะ FC
ซ้อมวันเดียวได้เลยเก่งมันมีพื้นฐานอยู่
สาธุ สาธุ สาธุนะคะ FC
นี่แต่เยอะสุดท้ายเพิ่นยังแน่นี้อยู่เอามันบ่
ที่สุเขาส่งมา แล้วก็ รำไปเลยเหรอ
อืม เขาไม่ได้แป้งเอ้อได้มือเขาได้นะ มีได้มือ เข้าไปเอาเสื้ออก เอาเสื้อแก้ม
เสื้อแก้ม
เนาะเอาเสื้ออกให้มันลื่นเสื้อแก้มค่ะ
อันนี้เขาว่าเขาอายค่ะอายค่ะอายอาย
นางรำชุดต่อไปเตรียมตัวเลยนะคะ แม่ออฟ ยาชิ น้องน้ำมนต์ ลุงฟื้น ไทยบ้านนอก น้องพลอย น้องเฟิร์น น้องเบ้น ป้าสาค่ะ เตรียมตัวเลยนะคะ นางรำ9ท่านนะคะ
กินเร็วๆลูก ถึงคิวแล้ว
เดี๋ยว รอบถัดไปนะคะ รอบถัดไป เดี๋ยวรำรอบ3ท่านก่อนนะคะ มีแม่ออฟ พี่สาวมน แล้วก็ยายฮันนี่นะคะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
3 ท่านแล้วก็รอบถัดไปเตรียมตัวเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ